คุณกำลังอยู่กับเรา ARIT PODCAST สำนักวิทยบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ ARIT PODCAST สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา วันนี้ขอนำเสนอหนังสือเรื่อง กฎ ยี่สิบเอ็ด ข้อที่ไม่มีผู้นำคนไหนปฏิเสธได้ หนังสือเล่มนี้จัดอยู่ในหมวด หกร้อยห้าสิบแปดจุดสี่ศูนย์เก้าสอง ผู้เขียนโดยจอห์นแม็กเวลล์ ผู้แปลโดยคุณวินยูกิ่งฮิรันวัฒนา หนังสือเล่มนี้จะพาคุณประสบความสำเร็จอย่างสูง ในเส้นทางแห่งการเป็นผู้นำ จงไล่ตามความฝัน ทุ่มเทเพื่อความเป็นเลิศ พัฒนาตัวเองเพื่อเป็นคนอย่างที่ควรเป็น และทำทุกสิ่งที่เป็นเหมือนภารกิจในชีวิตให้สำเร็จ ความเป็นผู้นำจะช่วยให้ทำสิ่งเหล่านั้นได้ จงเรียนรู้ที่จะนำไม่ใช่เพื่อตัวเองเท่านั้น แต่เพื่อคนที่เดินตามคุณ กฎ ยี่สิบเอ็ด ข้อที่ไม่มีผู้นำคนไหนปฏิเสธได้ คือกฎที่คุณต้องทำตาม ถ้าอยากให้ผู้คนตามคุณ กฎข้อที่หนึ่งคือ กฎแห่งเพดาน ความสามารถในการเป็นผู้นำคือตัวกำหนด ศักยภาพในการประสบความสำเร็จ และอิทธิพลที่มีต่อองค์กร ยิ่งอยากปีนขึ้นไปให้สูงเท่าไหร่ ก็ยิ่งต้องมีความเป็นผู้นำมากเท่านั้น ยิ่งอยากให้การกระทำของตัวเองส่งผลต่อคนอื่นมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งต้องมีอิทธิพลมากเท่านั้น กฎข้อที่สอง คือกฎแห่งอิทธิพล มาตรวัดที่แท้จริงของความเป็นผู้นำ คืออิทธิพล ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่านั้น ผู้คนจะฟังเมื่อผู้นำที่แท้จริงพูด ความเป็นผู้นำจึงหมายถึงอิทธิพล ความเป็นผู้นำเป็นเรื่องของความสามารถในการชักจูงให้ผู้อื่นทำตาม การจัดการจะให้ความสำคัญกับการดูแล ระบบและกระบวนการต่างๆ วิธีที่ดีที่สุดในการทดสอบว่า ใครสักคนเป็นเพียงผู้จัดการ หรือเป็นผู้นำจริงๆ คือการบอกให้เขาสร้างความเปลี่ยนแปลง เชิงบวก หัวใจสำคัญของอิทธิพล คือการทำให้คนอื่นให้ความร่วมมือ กฎข้อที่สาม คือกฎแห่งกระบวนการ ความเป็นผู้นำเกิดจากการค่อยๆพัฒนาขึ้นทุกวัน ไม่ใช่สิ่งที่ทำได้ภายในวันเดียว ความเป็นผู้นำเหมือนกับการลงทุน ตรงที่มันเกิดจากการสะสม ความสามารถในการบ่มเพาะและพัฒนาทักษะต่างๆ คือสิ่งที่ทำให้ผู้นำต่างจากผู้ตาม ระดับของการพัฒนาด้านความเป็นผู้นำ ระดับที่หนึ่ง ฉันไม่รู้ว่าตัวเองไม่รู้อะไร ระดับที่สอง ฉันรู้ว่าฉันจำเป็นต้องรู้ ระดับที่สาม ฉันรู้ว่าฉันไม่รู้อะไร ระดับที่สี่ ฉันรู้และลงมือพัฒนา ระดับที่ห้า สิ่งที่ฉันรู้ทำให้ฉันลงมือทำ การตระหนักว่าคุณไม่รู้ข้อเท็จจริงต่างๆ คือก้าวสำคัญสู่ความรู้ เคล็ดลับของความสำคัญในชีวิต คือการเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับโอกาสที่อาจมาถึงได้ทุกเมื่อ กฎข้อที่สี่ คือกฎแห่งการนำทาง ทุกคนสามารถขับเรือได้ แต่มีเพียงผู้นำที่สามารถนำทางได้ ผู้นำที่ดีจะจดจ่ออยู่กับเป้าหมายเสมอ การควบคุมทิศทางย่อมดีกว่าการถูกมันควบคุม ผู้นำมองเห็นสิ่งต่างๆมากกว่ามองการไกลกว่า และมองเห็นสิ่งต่างๆก่อนคนอื่น กฎข้อที่ห้า คือกฎแห่งการเพิ่มเติม ผู้นำเพิ่มศักยภาพของตัวเองด้วยการรับใช้ผู้อื่น การที่ใครคนหนึ่งเอาความดีความชอบทั้งหมดเข้าตัว เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องนะคะ เพราะการผลักดันองค์กรไปสู่ความสำเร็จ ต้องอาศัยผู้คนจำนวนมาก หัวใจสำคัญของความเป็นผู้นำ ไม่ได้อยู่ที่ว่าเรายกระดับตัวเองได้มากแค่ไหน แต่อยู่ที่ว่าเรายกระดับผู้อื่นได้มากแค่ไหน จงเสาะหาโอกาสเพื่อทำความดีเสมอ ตำแหน่งที่ดีที่สุดสำหรับผู้นำ เป็นตำแหน่งที่เขาสามารถรับใช้ และเพิ่มคุณค่าให้กับผู้อื่นได้มากที่สุด มีเพียงการกระทำเพื่อผู้อื่นที่จะทำให้ชีวิตของเรามีคุณค่า การก้าวขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งที่มีอำนาจ หมายความว่าเราไม่มีสิทธิ์ที่จะปฏิบัติแย่ๆต่อผู้อื่น ผู้นำที่รับใช้คนของตัวเอง เพื่อเพิ่มคุณค่าให้กับชีวิตของพวกเขา จะเชื่อมั่นในคนของตัวเอง ก่อนที่คนเหล่านั้นจะเชื่อมั่นในตัวเขา และจะรับใช้ผู้อื่น ก่อนที่ผู้อื่นจะมารับใช้เขา ผู้นำที่ไร้ประสบการณ์ จะลงมือทำงานโดยไม่เรียนรู้สิ่งต่างๆ เกี่ยวกับคนของตัวเองก่อน แต่ผู้นำที่มีประสบการณ์โชคโชนจะฟัง เรียนรู้ และคอยนำ โดยผู้นำกลุ่มนี้จะฟังเรื่องราวของคนของตัวเอง ทำความเข้าใจ ความปรารถนา รวมทั้งใส่ใจความรู้สึกของพวกเขาด้วย กฎข้อที่หก คือกฎแห่งรากฐานอันมั่นคง ความเชื่อใจคือรากฐานของความเป็นผู้นำ บุคลิกภาพและความน่าเชื่อถือของผู้นำเป็นสิ่งที่อยู่คู่กันเสมอ บุคลิกภาพทำให้เกิดความเชื่อใจ และความเชื่อใจทำให้เกิดผู้นำ นี่คือกฎแห่งรากฐานอันมั่นคง หากผู้นำมีบุคลิกภาพที่ดีเยี่ยม ผู้คนก็จะเชื่อใจ และเชื่อมั่นว่าผู้นำคนนี้จะดึงศักยภาพของพวกเขาออกมาได้ ผู้นำต้องทำอย่างไร จึงได้รับการนับถือ คำตอบคือ เขาต้องตัดสินใจได้ดี ยอมรับความผิดพลาดของตัวเอง และให้ความสำคัญกับผลประโยชน์ของผู้ตาม และองค์กรมากกว่าของตัวเอง กฎข้อที่เจ็ด คือกฎแห่งการนับถือ ผู้คนจะเดินตามผู้นำที่แข็งแกร่งกว่าตัวเอง ปัจจัย หก อย่างที่ทำให้ผู้นำได้รับความนับถือมากที่สุด คือ ความสามารถในการเป็นผู้นำที่ติดตัวมาแต่กำเนิด การให้เกียรติผู้อื่น ความกล้าหาญ ความสำเร็จ ความจงรักภักดี และการเพิ่มคุณค่าให้กับผู้อื่น กฎข้อที่แปด คือกฎแห่งสัญชาตญาณ ผู้นำประเมินทุกสิ่งโดยใช้มุมมองของผู้นำ ทุกคนมีสัญชาตญาณในเรื่องที่ตัวเองถนัด ตัวตนของคุณกำหนดสิ่งที่คุณเห็น คุณจะมองโลกรอบตัวอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับตัวตนของคุณ ผู้นำต้องก้าวนำคนที่เก่งที่สุดของตัวเองให้ได้ สองสาม ก้าวเสมอ มิฉะนั้นแล้วเขาก็จะไม่ใช่ผู้นำที่แท้จริง ซึ่งเขาจะทำเช่นนั้นได้ก็ต่อเมื่ออ่านแนวโน้มออก การอ่านคนนับเป็นทักษะทางสัญชาตญาณที่สำคัญที่สุดของผู้นำ กฎข้อที่เก้าคือกฎแห่งการดึงดูด คุณเป็นคนเช่นไร คุณก็จะดึงดูดคนเช่นนั้นเข้ามา กฎข้อที่สิบคือกฎแห่งการเข้าถึงใจ ผู้นำต้องเข้าถึงใจของผู้คน ก่อนขอความร่วมมือ การทำงานร่วมกับผู้คนนั้นหัวใจต้องมาก่อนสมอง คุณต้องเข้าใจถึงผู้คนก่อน จึงจะขอความร่วมมือจากพวกเขาได้ คุณไม่อาจกระตุ้นผู้คนให้ลงมือทำ จนกว่าจะกระตุ้นความรู้สึกของพวกเขาได้ ผู้นำที่ดีจะพยายามเข้าถึงใจผู้อื่นเสมอ ยิ่งคุณเสริมสร้างความสัมพันธ์กับผู้ตามให้แข็งแกร่งมากเท่าไหร่ การเข้าถึงใจผู้อื่นของคุณก็จะยิ่งมีประสิทธิภาพมากขึ้นเท่านั้น กฎข้อที่สิบเอ็ด คือกฎแห่งคนวงใน ศักยภาพของผู้นำอยู่กับคนที่ใกล้ชิดกับเขามากที่สุด คนที่อยู่ใกล้ชิดคุณที่สุดคือตัวตัดสินระดับความสำเร็จ ในการรับคนเข้าทำงาน ตำแหน่งที่สำคัญที่สุด และควรได้รับการพิจารณาเป็นอันดับแรก คือผู้ช่วยของพวกเขา ถ้าอยู่ตัวคนเดียวเราก็จะก้าวไปข้างหน้าไปได้แค่ในระดับหนึ่ง เมื่อเราก้าวไปถึงจุดที่เป็นขีดสุดของตัวเองแล้ว วิธีเดียวที่จะช่วยให้เราก้าวหน้าต่อไปได้ก็คือการอาศัยผู้อื่น กฎข้อที่สิบสอง คือกฎแห่งการมอบอำนาจ มีเพียงผู้นำที่มั่นใจในตัวเอง ที่มอบอำนาจให้ผู้อื่น การเป็นผู้นำที่ดีไม่ได้หมายถึงการยกระดับตัวเอง แต่หมายถึงการมอบอำนาจให้ผู้อื่น ศัตรูหมายเลขหนึ่งของการมอบอำนาจ คือความกลัว ว่าจะต้องสูญเสียสิ่งที่มีคนที่กังวลกับสายตาของคนอื่น มักไม่สามารถเป็นผู้นำที่ดีได้ เพราะพวกเขาจะให้ความสำคัญกับตัวเองเป็นหลัก กฎข้อที่สิบสาม คือกฎแห่งภาพ ผู้นำทำตามสิ่งที่พวกเขาเห็น หากผู้นำปฏิบัติสิ่งที่ถูกต้องให้เห็น เป็นตัวอย่าง บรรดาผู้ตามก็จะเลียนแบบและประสบความสำเร็จในที่สุด ภารกิจทำให้เกิดจุดมุ่งหมาย วิสัยทัศน์ทำให้เกิดภาพ กลยุทธ์ทำให้เกิดแผนการ ผู้นำสามารถรู้สึกไม่แน่ใจได้ แต่ไม่สามารถขาดความชัดเจนได้ เพราะผู้คนจะไม่ตามผู้นำที่ขาดความชัดเจน ผู้ตามอาจไม่แน่ใจในสิ่งที่ผู้นำพูด แต่พวกเขาเชื่อในสิ่งที่ผู้นำทำเสมอ กฎข้อที่สิบสี่ คือกฎแห่งการยอมรับ ผู้คนจะยอมรับในตัวผู้นำ แล้วค่อยยอมรับวิสัยทัศน์ ตัวชี้วัดความสำเร็จของคุณ คือความสามารถในการนำผู้คนไปยังจุดที่พวกเขาควรไปให้ถึง แต่คุณจะทำเช่นนั้นได้ก็ต่อเมื่อ ผู้คนยอมรับคุณในฐานะผู้นำ กฎข้อที่สิบห้า คือกฎแห่งชัยชนะ ผู้นำจะหาวิธีทำให้ทีมชนะ ผู้นำที่ดีจะหาทางทำให้ทีมของตัวเองคว้าชัยชนะมาให้ได้ ผู้นำต้องสร้างแรงกระตุ้น มอบอำนาจ และบอกทิศทางที่จำเป็นเพื่อคว้าชัยชนะ กฎข้อที่สิบหก คือกฎแห่งแรงส่งอันยิ่งใหญ่ แรงส่งคือเพื่อนที่ดีที่สุดของผู้นำ เมื่อผู้นำสามารถนำพาองค์กรไปสู่ความสำเร็จ และสร้างแรงส่งในอาชีพของตัวเองได้ ผู้คนจะนับถือ ยิ่งกว่า หากมีแรงส่งที่ทรงพลังพอ เราก็จะเปลี่ยนแปลงแทบทุกอย่างในองค์กรได้ ผู้นำจะหาวิธีทำในสิ่งต่างๆเกิดขึ้นได้ กฎข้อที่สิบเจ็ด คือกฎแห่งการจัดลำดับสิ่งสำคัญ ผู้นำเข้าใจว่าการทำอะไรสักอย่างไม่ได้นำเราไปสู่ความสำเร็จเสมอไป ผู้นำไม่สามารถคิดอยู่ในกรอบเพียงอย่างเดียว บางครั้งเขาก็ต้องกรอบขึ้นมาใหม่หรือทำลายกรอบที่มีอยู่ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ เขาทำให้คนของตัวเองจดจ่ออยู่กับสิ่งที่สำคัญจริงๆเท่านั้น กฎข้อที่สิบแปด คือกฎแห่งการยินดีที่จะสละ ผู้นำต้องยินดีที่จะสละเพื่อไปให้สูงขึ้น ผู้นำที่มีประสิทธิภาพยินดีที่จะสละสิ่งที่ดีและอุทิศตนเพื่อให้ได้สิ่งที่ดีที่สุด สละสิ่งที่มีค่าเพื่อสิ่งที่มีคุณค่ามากกว่า กฎข้อที่ สิบเก้า คือกฎแห่งจังหวะเวลา ผู้นำที่ดีเข้าใจว่าช่วงเวลาที่เหมาะสมในการนำมีความสำคัญพอๆกับสิ่งที่ควรทำและเป้าหมาย บ่อยครั้งจังหวะเวลาก็เป็นตัวตัดสินว่าเราจะประสบความสำเร็จหรือล้มเหลว กฎข้อที่ ยี่สิบ คือกฎแห่งการเติบโตแบบก้าวกระโดด ถ้าอยากเติบโตทีละก้าว จงนำผู้ตาม แต่ถ้าอยากเติบโตแบบทวีคูณ จงนำผู้นำ ถ้าคุณพัฒนาตนเอง คุณจะประสบความสำเร็จเพียงคนเดียว ถ้าคุณพัฒนาทีม องค์กรของคุณจะเติบโต ถ้าคุณพัฒนาผู้นำ องค์กรของคุณจะเติบโตแบบก้าวกระโดด กฎข้อที่ ยี่สิบเอ็ด คือกฎแห่งมรดก คุณค่าที่ยั่งยืนของผู้นำวัดได้จากการสืบทอด สักวันหนึ่งผู้คนจะพูดถึงชีวิตของคุณ ด้วยข้อความเพียงประโยคเดียว การสร้างมรดกแห่งความเป็นผู้นำ รู้ว่าตัวเองอยากทิ้งมรดกใดเอาไว้ ใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับมรดกที่อยากทิ้งไว้ เลือกคนที่จะสืบทอดมรดก ทำตามกฎเหล่านี้แล้วคุณจะชนะใจทุกคน ไม่ว่าในระดับล่างสุดหรือบนสุดก็ตามค่ะ ตอนนี้คุณรู้กฎ ยี่สิบเอ็ด ข้อแห่งความเป็นผู้นำที่ไม่อาจโต้แย้งได้แล้ว จงเรียนรู้กฎเหล่านี้ ศึกษาให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ และนำไปประยุกต์ใช้กับชีวิตของคุณ หากคุณปฏิบัติตามกฎเหล่านี้ ผู้คนก็จะเดินตามคุณ ค่ะ นอกจากหนังสือที่แนะนำนี้นะคะ ยังมีหนังสือที่เกี่ยวข้องกับภาวะผู้นำอีกหลากหลายเล่มนะคะ อย่างเช่น คัมภีร์การพัฒนาภาวะผู้นำ ภาวะผู้นำห้าระดับ ภาวะผู้นำพลังขับเคลื่อนองค์กรสู่ความเป็นเลิศ ทั้งหมดนี้นะคะ สืบค้นได้ผ่านหน้าเว็บ โอ แพค สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาค่ะ สำหรับ อี พี นี้ขอลาไปก่อนแล้วค่ะ ฝากติดตาม ARIT Podcast อี พี ต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ